สวัสดีครับคุณผู้ชมครับททบ5 HD1 ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่การถ่ายทอดสดฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับวันนี้เราไปกันที่ SCG Stadium นะครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบการมาเยือนของนครราชสีมา มาสด้า FC นะครับ
วันนี้เป็นการพบกันระหว่างเมืองทองทีมอันดับ 9 นะครับแข่ง 11 นัดมี 16 คะแนนเจอกับทางนครราชสีมาเนี่ยที่อยู่อันดับ 14 ครับแข่ง 11 นัดมี 9 คะแนน
จะเป็นผังการเล่นของเจ้าถิ่นครับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ครับ
วันนี้เนี่ยขยับเปลี่ยน 2 ตำแหน่งนะครับ เป็นทางด้านของฉัตรมงคลทองคีรีกับสรวิทย์พันทองนะครับได้ลงเล่นเป็นตัวจริงแล้ว
ครับ
drop เดเทพป้อมพันธ์กับวัฒนาพลายนุ่มกัปตันทีมตัวจริงเป็นแค่สำรองวันนี้นะครับ
ครับ
ส่วนนครราชสีมามาสด้า FC ครับวันนี้ก็เปลี่ยน 2 ตำแหน่งเหมือนกันครับไม่มีประลองสาวันดี
ครับผม
แล้วก็อนนท์สมกรที่ พักนะครับวันนี้ใช้ทางด้านของเมธีทวีกุลการแล้วก็อดิศักดิ์หานเทศลงเล่นแทนครับวันนี้นี่ นครราชสีมามาสด้า FC มาในชุดทีมเยือนนะครับเหลืองทั้งชุด ส่วนกิเลนผยองก็ชุดเก่งเลยครับเสื้อแดงเกงดำถุงเท้าดำนะครับ เกมเริ่มแล้วครับที่ SCG Stadium ครับ นครราชสีมา มาสด้า FC บุกจากขวาไปซ้ายในจอภาพนะครับส่วนเจ้าถิ่นครับ ก็จากซ้ายไปขวาครับ แล้ว มันต้องเล่นไกลๆแล้วลองยิงลูกนี้ก็เข้าซองดังวันลำครับ อาซัมเซาด้วยขวาแล้วฉลับโอ้โห ยังกลับมาทันครับดังวันลำเกือบไปป๊อปให้มาที่พิชา อุทราครับเข้าสายลองกดเลยโอ้โห พุ่งไปวัดระยะแล้วออกแน่ครับเลยปล่อยครับธนชัยหนูราชครับ
ฉันเช็คได้นะฮะแล้วก็ไม่ปัดด้วยนะฮะมั่นใจว่าบอลไม่เข้ากรอบแน่นอนนะครับเนี่ย หดมือกลับเลยครับ
คือพุ่งไปเพื่อเช็คระยะแล้วครับ
ครับ
ดานโยเซียกา
คอยแปล ภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของบอลไทยดูจังหวะนี้ขึ้นเคกโอ้โหนิดเดียวครับ เนี่ยเปิดมาบริเวณจุดโทษแล้วขึ้นไปปังเนี่ยโอ้โหวิลเลียนป๊อปครับได้สะบัดเหมือนกันแต่ว่ากดไม่ลงครับเป็นข้ามคานไป นี่ฮะกรอบ6หลาพอดีครับ กัปตันโจนั่นจะฝั่งสั่งมาฮะ
เปิดครับสรามิซาเยฟแล้วลอยมาโอ้โหเกือบไปครับวิลเลียนป๊อปแต่ยังได้อีกทีหนึ่ง เป็นบอลของฉัตรมงคลทองคีรีครับหนุนมาใหม่โอ้โหนี่ครับ
เอาอีกแล้วครับ
ซี่โครงครับคว่ำไปเลย แล้วจะไปซ้ายครับ ไม่ไปเปิดแล้วได้มงโอ้โหจังหวะนี้ครับแม่พิชาอุทราแกมงเฉือนเฉือนครับบอลออกหลังไป
บอลจากตรงนี้ครับเปิดครอสเข้ามาแล้วเนี่ยมงแบบไม่ต้องมองเลยฮะใช้สัญชาตญาณครับ สะบัดไปเสาสองถ้าไม่เข้ากรอบอาจจะยังมีเพื่อนครับ
ไดสเกตซาโตะเปิดมาอีกทีหนึ่ง มาถึงอาซัมเซาเอาแล้วจังหวะนี้เหมือนไปโดนมือครับแต่ยังได้ต่อสุพรลองยิงแล้วออกหลังไปครับ
โอ้โหเรนโดซัมเซาครับจะมีสัญญาณอะไรมาจากห้อง VAR นั่นแหละครับมาแล้วครับเนี่ยดูจังหวะในจอใหญ่นะครับ นี่ครับตรงนี้
คือตรงนี้เนี่ย ถ้าเราอ่านว่าอาซัมเซาประมาทก็ได้นะเอาละครับมาแล้วครับ
จุดโทษครับนั่นแหละฮะ
สัญญาณมาแล้วครับ ได้เลยจ็อกเข้ามาแล้วด้วยขวาลูกนี้โอ้ชนเสาครั้บโอ้โห
โอ
บอลชนเสาครับไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ SCG เมืองทองยูไนเต็ดครับ
ดูครับยิง หมดสิทธิ์ไปแล้วครับทางธนชัยเนี่ยแต่ว่าแหมยิงดีไปหน่อยครับลูกนี้ยังไม่ขึ้นนำครับแล้วดูเช็คการยืนอีกแล้วครับอาจารย์ไพโรจน์ครับ
อ้าว โอ้โหยิงใหม่ครับ
เนี่ยดูตรงนี้ครับดูที่เท้านะฮะ นี่ฮะออกมาทั้งสองเท้าเลยครับอันนี้ ตามกฎใหม่นี่ไม่อนุญาตให้ทำแบบนี้ครับยิงใหม่ครับว่าอาจารย์ไพโรจน์ไม่ได้นะฮะ
มาแล้วครับ พร้อมอีกครั้งหนึ่งได้เลย จอกมาจังหวะนี้แล้วยิงเอา
โอ้ แดเลย
ข้ามคานไปเลยครับโอ้โห
ยิงออกคือออกไปเลยครับนี่ฮะไม่ให้ยิงใหม่แล้วนะครับ
โอ้โหได้เลยแกสองครั้งสองคราครับ เปิดโค้งมาครับแล้วจังหวะนี้ได้ลอยมามงเอาเก็บได้แล้วกัปตันเหลิมยิงลูกนี้เซฟได้ครับแต่ว่าลำแล้วล้มตัวสกัดที่เคลียร์มาเอา
โอ้โห โอ้ โห
โอ้โหบอลกุ๊กกิ๊กครับแม่ ไปทางซ้ายเอาละครับในกรอบเขตโทษคืนมาวิลเลียนป๊อปให้ไปมีซ้ายเย็บด้วยซ้ายล็อกโอ้แล้วล้มลงไปผู้เสียให้จุดโทษครับโอ้โห
โอ้โห โอ้ อันนี้ไม่ต้องดูแล้วครับ VAR อาจารย์ไพโรจน์ครับอันนี้เห็นครับล็อกสวยเหลือเกินครับจังหวะนี้ นี่ฮะล็อกซะแบบโอ้โห
วิลเลียนป๊อปครับ
คน มาริโอไม่กล้าดูนะฮะเมื่อกี้นั่งลงไปครับ
มาครับ ย่องมาแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับวิลเลียนป๊อปครับ ทำให้ SCG เมืองทองยูไนเต็ดขึ้นนำนครราชสีมามาสด้า FC ไปแล้ว1-0ครับ
มาริโอยอฟสกี้นี่ต้องบอกว่าแกมี passion กับเกมค่อนข้างมากนะฮะแกไม่กล้าดูเลยนะฮะแกมาลุกหลังจากที่ยิงเข้าไปแล้วนะครับเมืองทองขึ้นนำนครราชสีมามาสด้า FC ไปแล้ว1-0จากวิลเลียมป๊อปครับ นี่ครับยิงไปทางซ้ายมือของทางธนชัยครับ นี่ครับดูครับยิง ง่ายๆเนี่ยครับแล้วคราวนี้ธนชัยไม่ออกจากเส้นด้วยครับ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นทางการนี้ขึ้นมานาทีที่เท่าไหร่นะครับ
ครับเอาละครับออกนำแล้วครับกิเลนพยองครับ1-0จากจุดโทษของวิลเลียนป๊อปในนาทีที่45ครับ เปิดมาเรื่อยๆแล้วควายตรงนี้โอ้โหต้องเคลียร์ครับอาซัมซาวหัวทิ้งเลย
โอ้ย
แล้วก็จบ 45 นาทีแรกใน เกมวันนี้นะครับที่ SCG Stadium ครับ
เป็นทางวิลเลียมพ็อปครับซัดในนาทีที่ 45 ช่วงทดเจ็บเนี่ยครับทำให้เมืองทองขึ้นนำไป1-0ก่อนในช่วงครึ่งเวลาแรกครับทางมาริโอนี่ก็เดินไปเดินมาเหมือนเสือติดจั่นแล้วนะฮะส่วนโค้ชโจนี่ยืนนิ่งๆครับ
ครับ ครับเกมเริ่มแล้วครับครึ่งเวลาหลังครับ SG เมืองทองยูไนเต็ดนำนครราชสีมามาสด้า FC อยู่ 1-0 นะครับ หลอกทั้งแผงเปิดโค้งไปเสา2ได้มงจังหวะนี้แม่บอลออกหลังไปครับ
เรลยูลอฟสกี้ครับ ทำเหมือนงงๆเอ๊ะใครจะเปิดใครไม่เปิดแล้วอยู่ๆก็ฉวยโอกาสเปิดครับเกือบได้ผลเหมือนกันครับสุพรนี่ค่อนข้างเด่นเหมือนกันนะฮะ
โอ้แล้วยกมาในกรอบเขตโทษตรงนี้สรวิทย์ดีดด้วยซ้ายโอ้โห super save ครับธนชัยหนูราช
เท้าซ้ายนะฮะจะพยายามจะหยุดกดประตูดูสวยงามมากครับสอดมาจากข้างหลังแล้วจับขวาแล้วยิงซ้ายครับ เนี่ย จับซ้ายยิงขวาเอาจับซ้ายยิงซ้ายครับโอ้โหดูไกลๆนี่ แม่เกือบจะแสกหน้าเหมือนกันครับ
จ่ายลอดขามาแล้วครับในกรอบเขตโทษแตะแล้วยิงซ้ายโอ้โหล้มตัวตะครุบไปได้หลอกเสาแรกเลยครับทำได้ดีทั้งคู่ครับ
โอ้เริ่มขึ้นหลังมางานชุกเลยครับธนชัยครับ
ส่งซิกให้เพื่อนแล้วเปิดโค้งมาตรงนี้แล้วได้ลอยมาโหม่งโอ้โหเรียบร้อยครับ
โอ้โห
เอาไม่อยู่ครับดังวันลำ ลอยมาคนเดียวครับเดนิสมูริโล
แม่โซโล่กีตาร์ซะเลยฮะ แม่ เดนิสบูริโลครับโอ้โห
นี่ โอ้ดูครับเตรียมเก้าอี้มาด้วยเหรอครับเนี่ยแม่พ่อคุณ
ไม่ไหวครับดังวันลำบอกลูกนี้มาเต็มกระบาลดีเหลือเกินฮะลูกนี้เดี๋ยวผมใช้คำแบบนี้บ่อยๆคือลูกนี้ผมเรียกว่าเขกครับถ้ามันเต็มศีรษะมากๆเนี่ย เดนิสบูริโดครับ กลับ กู้สถานการณ์ให้นครราชสีมากลับมาตีเสมอเป็น1-1เกมกลับมาเท่ากันอีกครั้งครับเนี่ยดังวันลำพยายามจะปัดออกแล้วบอลมันมาประมาณหน้าอกแกนะฮะแต่ปัดไม่ออกครับด้วยความแรงครับเนี่ย
เป็นประตูที่5ของเจ้าตัวแล้วครับในไทยลีกซีซั่นนี้ครับ
ครับ นี่ฮะเก่งคอรอหม่งเป็นแบบนี้สะบัดเต็มๆครับ
ประตูให้กับนครราชสีมามาสด้า FC
นี่ครับเกร็งคอเป้งนี่ฮะเรียบร้อยครับโอ้โห
ดังวันลำเนี่ยปัดได้ก็จริงครับแต่แกหม่งแรงมากครับเดนิสมูริโลครับ1-1แล้วครับนครราชสีมามาสด้า
ครับ ครับ
FC ตามตีเสมอ เจ้าถิ่น SG เมืองทองได้ครับนาทีที่53ครับลูกหม่งของเดนิสมูริโลครับ เอาจับไม่ดีได้เลยได้หัวลูกนี้โอ้โหเซฟได้ครับธนชัย
นี่ฮะ อย่างที่บอกครับตอนนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วครับแดนเล่ครับ จังหวะเก็บตบตรงนี้วอลเล่ที่ขวาครับเนี่ยบอลชิปมาเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าไปจับลั่นครับลูกนี้แล้วเดเลก็ลองซัดเลยครับ
เอาทางขวามาครับจ่ายมาตรงนี้เดเล พิงได้แล้วพลิกด้วยขวายิงลูกนี้โอ้โห
โอ้โห
บอลถากเสาออกไปครับสริตออกทางซ้ายวิลเลียนป๊อป มาแล้วครับ วิลเลียนป๊อปดวลกับเมธีให้ตรงกลางข้ามมาแล้วสรวิทย์โอ้โห ข้ามขาไปนิดเดียวครับแม่ทำกันสวยมากครับเกมรุกของเมืองทองชุดนี้
นี่ลูกซ้อมเลยครับบอลแบบนี้ฮะบอลจี้ไปจากทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้ว ควายกลับมาตั้งให้เพื่อนปั่นโค้งๆก้มหน้าแล้วนะฮะแต่ว่ายังเอาไม่อยู่ครับบอลยังไม่เข้ากรอบข้ามคานไปครับ
นี่ครับถือ
เป็นทาง จังหวะนี้ก่อนเมืองทองได้ลุ้นแล้วโอ้โห สกัดข้ามเส้นออกมาได้ครับจะเอาให้ได้ครับเมืองทองหนุนไปใหม่แล้วออกหลังไปครับลูกนี้ เป็นทางภูมินแก้วตาแล้วนะฮะถ้าดูจาก ภาพที่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับมงตั้งเข้ามาแล้วกดตรงนี้ผ่านมา 1-2 อัสแล้วสุดท้ายเป็นทาง
ให้มาตรงนี้เอาแล้วแต่หนีมาสวยพิชาอุทรายิงติดเซฟธนชัยโอ้โหเด้งๆแล้วครับไม่ได้ประตูนี้
เนี่ยบอลไปจากทางฉัตรมงคลครับแล้วพิชายิงจ่อๆเลยแต่ว่ามาเกรงตัวนะฮะรอรับครับ ทำให้ตัวมันใหญ่ๆพิชายิง ไม่ผ่านครับนี่ฮะ
ป๊อปเปิดไปเสาสองเลยครับแล้วพักอกให้โอ้โหไม่รู้กันครับแล้วต้องเคลียร์ทิ้งเลยครับระดอนอุ่นอาจ
นี่คือแดดออกแล้วจบไปแล้วครับ90 นาทีที่ SCG Stadium ครับเมืองทองนะครับยูไนเต็ดวันนี้เปิดบ้านเสมอทางนครราชสีมามาสด้า FC ไป1-1ครับ